สวัสดีค่ะพี่น้อง ดำแล้วเด้อค่ะเด้อ นาปี พ.ศ. 2565 ค่ะพี่น้อง นาปีเด้อ ได้แล้วยายธรก็มาหลกกล้าค่ะ กล้าที่เห็นนี่ก็เป็นข้าวเหนียวกีบเดียวแล้วค่ะพี่น้อง ต้องดำตั้งหัวปีเนาะค่ะเนาะ ตกกล้าตะหลังสงกรานต์ผู้แม่ยายธรนะ ได้เวลาก็จะมาต้าวกล้าค่ะ ต้าวกล้าแล้วก็ทอบ ยังใส่แบบทอบกล้าแบบเก่าอยู่ค่ะ ยายธรลึงแบบนี้แหม ทอบใส่อันก้นกะละมังคือเพิ่นบ่ผ่านพี่น้อง ปวดแอวแฮงหลายก็เลยเฮ็ดหลักคือเก่า เพราะว่าแต่น้อยๆ ทางบ้านยายธรพ่อกับแม่พาทอบกล้าแบบนี้นะ ก็เลยลึงมาว่าเวลามาเฮาหลกก้มเห็นไหม ก้มแล้วเตะนี่มันช่วงที่เราหลกแล้วถอนอยู่นี่มันก้มโดน บาดนี้เวลาทอบจังซี่ให้ยืนซะ ให้เหยียดแอวซะ มันก็สิลดการปวดแอวลงไปได้หลายเด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ ก็จะมีสองทาง กล้าก็ซ่องอยากโปดแน่หรอกค่ะพี่น้อง ลักษณะกล้าโปดก็คือ มันสิโลม ลักษณะ <laughs> ไฮ่นาโลมน่ะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ฮากกล้าหยั่งลงลึก แล้วทีนี้เวลาเราถอนมันมีรากขึ้นมาเยอะ ก็เอิ้นกล้าโปดเด้อค่ะ ไทยอีสานเห็นบ่ค่ะพี่น้อง ทอบง่ายๆค่ะพี่น้อง ตำตึกตำตึกลง 2-3 บาท แล้วก็มัดค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ช่วงที่เรามัดเนี่ยมันไม่ปวดแอวไง มันได้ยืนในแอวตรงสิก็ลดการปวดแอวลงได้หลายค่ะพี่น้อง ถนัดแบบนี้แหม บ่ถนัดคือเพิ่นแหมพี่น้อง แล้วก็แล้วมัดหนึ่งค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแล้วก็สิมาปาดใบกล้าเนาะค่ะ ก็ยังปาดเหมือนเดิมอยู่เด้อ เฮ็ดเป็นหลักแล้วก็เอาผ้าใส่แล้วก็ปาดชวดลงไปค่ะพี่น้อง นี่แบบนี้ค่ะพี่น้อง ปาดก็ดี เฮ็ดตามพิธีบ้านนอกเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ยังดำอยู่ ดำดีกว่า เพราะว่าหว่านแล้วมันกะเกณฑ์บ่ได้ว่าจะได้ข้าวกินหรือบ่ได้ข้าว แต่ว่าดำจังซี่มันมั่นใจเกือบ 100 เปอร์เซ็นต์ คือรออย่างเดียวก็คือถ้าเบิ่งแต่น้ำกับฝนเท่านั้นค่ะพี่น้อง ถ้าน้ำเยอะก็สิท่วมจังซี่นะ เฮาก็ลุ้นถ้าน้ำบ่มาหลายบ่ท่วมจังซี่ก็คือจะได้เกี่ยว 100 เปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้อง เบิ่งมัดกล้ายายธรน่ารักบ่ค่ะพี่น้อง มีแต่มัดเป็นตาดำตาดำ บ่มีหญ้าพร้อมค่ะพี่น้อง ไม่มีหญ้าพร้อม เบิ่งนี่ เห็นบ่ บรรยากาศ เอาบรรยากาศไอ้หลกกล้าเนาะค่ะ อากาศก็ดีดีเด้มื้อนี้ ไม่มีแดด ลงงานมื้อแรกก็บ่มีแดดพี่น้อง ครึ้มดี แดดบ่ห่าหัวปานใด เตะสะเตะซ้ายพองถืกฮ่ม ขันน้ำเนี่ยค่ะ เห็นบ่ หม่องใดนี่ก็ขัน แล้วก็มาดำค่ะพี่น้อง มื้อต่อมาก็มาดำค่ะ ไฮ่นาก็บ่ค่อยไฮ่ใหญ่ๆดอก ไฮ่น้อยๆยาวๆลงไปนี่ละ นามูล <laughs> เพิ่นปันให้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ อีกท่งหนึ่งจั่งสิไปเด้อค่ะ ท่งไฮ่ใหญ่ก็จั่งสิไป ดำท่งหลังบ้านก่อน อันนี้เป็นหลังบ้านยายธรกะจ้างเพิ่นหลกกล้ากะเจ้าของกะดำเอง สองครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ อ้ายน้องดำซอยกันกับลูกเต้าว่ากะประมาณนี้ล่ะค่ะ ดำ ยายธรว่าสิดำต้นใหญ่ๆห่างๆค่ะพี่น้อง ทางนี้บ่ได้ดำนาถี่เด้ เพราะว่ามันสิเป็นลักษณะนาลุ่มนาขุบแน่จังซี่นะ ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตาเบิ่งก็เป็นกำลังแรงใจให้ชาวไร่ชาวนาคือยายธรล่ะค่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงก็ขึ้น มื้ออื่นก็ลุยต่อ ก็สิใช้เวลาดำอีกอยู่หลายมื้อเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เบิ่ง สวัสดีค่ะ